อ่าสวัสดีครับพบกับช่องเด็กชายบุญรอด family ครับผมอ่าวันนี้ก็มีข่าว อ่าจากช่องเด็กชายบุญรอดนะครับอ่าที่เป็นตัวกลางสะพานบุญช่วยเหลือพี่น้องชาวช้างที่ต้องการ กลับสุรินทร์นะครับกลับบ้านเกิดนะครับ ก็จะแจ้งให้ทราบว่าอ่าณตอนนี้นะครับคืออ่า อ่าปิดปิดรับการช่วยเหลือนะครับอ่าจะแจ้งให้ทราบว่าขอปิดการรับช่วยเหลือนะครับ อ่ามียอดเข้ามา ในบัญชีทั้งหมดนะครับอ่า สองหมื่นหกพันหกร้อยสามสิบ บาทครับ แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ปิดยอดที่เหลือไว้ ปิดยอดที่เหลือทั้งหมดนะครับผม ก็ครบ ตามกำหนดนะครับ คือ สามหมื่นเก้าพัน คะแนนนะครับสำหรับ ช้าง ช้างหก หกช้างหกเชือก กับรถสามคันนะครับ คันละ หนึ่งหมื่นสามพัน คะแนนนะครับผม จะแจ้งยอดณตอนนี้คือ สักครู่ครับ ณตอนนี้คือเวลา สิบโมงสามสิบสี่นาทีครับ สองหมื่น หกพันหกร้อยสามสิบจุดเจ็ดหนึ่ง สตางค์ครับผมนะครับ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เข้ามาปิด ปิดยอดให้นะครับ ก็ทาง ช่องเด็กชายบุญรอดก็จะมาแจ้งว่างดรับการช่วยเหลือช้างกลับบ้านนะครับผมก็จึงเรียนมาเพื่อทราบนะครับผม จากข่าวสารช่องเด็กชายบุญรอด family ครับผม ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ที่ให้การช่วยเหลือมาในครั้งนี้ครับผม ครับ สะพานบุญจากเด็กชายบุญรอดส่งถึงพี่น้องชาวช้างนะครับ อาจจะ ช้างอาจจะได้กลับก่อนกำหนดวันที่สองนะครับผมเห็นบอกมาว่าประมาณวัน จันทร์ที่จะถึงนี้หรือเปล่านะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดให้ทราบอีกครั้งครับแล้วก็แล้วก็จะเอาเงินไปมอบให้ ทางควานช้างใน พรุ่งนี้นะครับ ก็แจ้ง ผู้ใหญ่ใจดีกับ ทั้งหลายนะครับ ที่ให้การช่วยเหลือมาในครั้งนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ผมที่ให้การช่วยเหลือมาในครั้งนี้ครับ ผม แม่แม่ เอฟ ซี ทั้งหลายเลยนะครับ ผมแล้วก็พี่น้องที่ช่วยกันแชร์เรื่องนี้ออกไปนะครับ ผมก็ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ ผมก็เรียนมาว่างด ปิดการรับแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมจึงเรียนมาเพื่อทราบครับผม จากช่องเด็กชายบุญรอด family ครับผมแล้วก็จะมีการส่งมอบกันต่อไปนะครับผม ก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมสวัสดีครับ สั้นๆนะครับผมแล้วก็ จะไปมอบกันพรุ่งนี้นะครับ ช่วงสายๆนะครับ แล้วก็จะลงคลิป กำหนดวันที่เดินทางอีกครั้งนะครับผมให้ทราบกันโดยทั่วหน้าครับผม จากเด็กชายบุญรอดครับผู้ใจบุญครับช่วยช้างถึงช้างช่วยช้าง ตกงานช่วยช้างกลับบ้านครับผมสวัสดีครับ